เห็ดจ้าทุกคน เก็บเห็ดกันนะจ๊ะ เห็ดโคนดูสิเนี่ย เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ ว้าว เอาไปผัดใส่ไข่นะคะทุกคน หรือเอาไปหมกก็ได้นะคะ อร่อยจ้า พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว วันนี้เก็บเห็ดอย่างเดียวจ้า นี่นะ นี่เด้อ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นู่นนะ นู่นเห็ดทางนั้น เห็ดทางนั้น นู่น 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 สามหมื่นขา สามล้านขา เก็บไปเถอะวันเนี้ย นี่ เห็ดทั้งนั้น พุ้นนะ พุ้นนะ เห็ดทั้งนั้น นั่นนะ นั่นนะ ดูเด้อ นั่น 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 เห็ดทั้งนั้น เดี๋ยวสิว่าตั๋ว นั่น เดี๋ยวสิว่าตั๋ว นั่น พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนคักพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาซอยเก็บแหน่ พุ้นนะ พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิว่าตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ งามคักพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย บ่อยากเว้า พุ้นนะ เฮ้ย เห็ดโคน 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 เห็ดปลวก ไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดปลวก เห็ดปลวก ว้าว เห็ดปลวก นี่นะทุกคน นี่ นี่ทุกคน นี่ ว้าว ว้าว เยอะมาก แบบอันเล็กๆเนี่ย อันตุมๆเนี่ย นี่ คนดูสิ มันงามมากพี่น้องเอ๋ย <laughs> มันงามมาก เนี่ย เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดเด้อจ้า เก็บเห็ดเด้อจ้า ว้าว สวยมาก สวยมากนี่ สวยมาก สวยมาก เยอะ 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 เอาไปผัดนะ เอาไปผัดนะ เนี่ย สะออนคัก สะออนคัก